สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาดามแจ๋วจะพาเพื่อนๆอยู่ที่มาเที่ยวกรุงเจนีวาเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มีแดดมั่ง มีครึ้มมั่งนะคะ วิวก็อาจจะดูไม่ค่อยสวย ไม่เห็นน้ำใสๆเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วน้ำจะสีใสสวยงามมาก ถ้ามีท้องฟ้าเนาะก็จะเห็นเป็นสีฟ้าครามเลยนะคะ สวยงามนะคะ แต่วันนี้แดดไม่มีนะคะ เอามาเที่ยวกันค่ะ ตามมานะคะ ค่ะ เมืองเจนีวานะคะ ก็เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็เป็นเมือง อ่า ศูนย์กลางของโลกนะคะ เป็นศูนย์กลางทางการเงินด้วยนะคะ ศูนย์กลางการทูตนะคะ เจนีวาก็เป็นเมืองที่มีองค์กรระหว่างประเทศตั้งอยู่มากมายนะคะ ก็บรรดาองค์กรเหล่านี้นะคะ ก็คือมีหน่วยงานของสหประชาชาตินะคะ กาชาดสากลนะคะ เป็นต้นนะคะ มี เอ่อ องค์การค้าโลกด้วยนะคะ เอ่อ เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ยังจัดว่าเป็น เอ่อ เมืองที่ เอ่อ น่าอยู่ที่สุด เอ่อ น่าอยู่อันดับแปดนะคะ ของโลกนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ภาษาที่ใช้นะคะ ก็คือภาษาฝรั่งเศสนะคะ แถวนี้นะคะ เจนีวาก็จะ อ่า อยู่ล้อมรอบด้วยประเทศฝรั่งเศสนะคะ เพื่อนๆนะ แล้วก็จะมี อ่า ชาวฝรั่งเศสนะคะ ประเทศใกล้เคียงเข้ามาทำงานเยอะมากนะคะ ประมาณสี่สิบ เออ สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่าคนนะคะ คร่าวๆนะคะ คร่าวๆนะคะ อันนี้ค่ะ วันนี้ก็ตามมาดูนะคะ ตามมาดูริมแม่น้ำโฮนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นทะเลสาบไหลลงไปก็จะเป็นแม่น้ำโฮนนะคะ เพื่อนๆนะคะ อ่า แม่น้ำสายนี้ก็จะไหลไปสู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ต้นตอก็คือมาจากลักเลมงหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทะเลสาบเจนีวานะคะ มาชมวิวทิวทัศน์กันนะคะ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆเนาะ เอ่อ เอาคร่าวๆก่อนนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตึกราม อ่า บ้านช่องนะคะ ริมทะเลหรือในโซนนี้นะคะ ก็จะไม่สูงมากนะคะ ก็อยู่ประมาณ อ่า มักซิมัม อ่า เอ่อ สูงสุดก็คือประมาณ อ่า เจ็ด เจ็ดแปดชั้นประมาณนี้นะคะ คือไม่สูงกว่านี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า น้ำก็จะใสสะอาดนะคะ ขนาดทะเลสาบยังใหญ่ คลองยังใหญ่นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครที่มีโอกาสผ่านมาก็มาเที่ยวเจนีวานะคะ เชิญชวนเลยนะคะ เอ่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ อย่างที่ทุกคนทราบดีเนาะ อ่า ถึงเรา เอ่อ เมือง เมืองเจนีวาถึงจะเป็นเมืองที่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีชาวต่างชาตินะคะ ที่ เอ่อ เข้ามาทำงานหรือว่ามี เอ่อ เอ่อ อะไรอะ การขโมยกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่ามี อ่า ต่างชาติส่วนมากจะเข้ามานะคะ เป็นประเทศใน อ่า แถบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เปเลส ภาษาฝรั่งเศสก็คือเป็นแถบประเทศทาง เอ่อ โอ้ยจำไม่ได้แล้ว <laughs> พูดไปพูดมาจำไม่ได้นะคะ ทางแถวเขาเรียกว่ารูมาเนียนะ ฝั่งนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ เขาก็จะเข้ามาอยู่เยอะมากเลย ส่วนมากเราก็จะมีปัญหานะคะ ปัญหาการโดน เอ่อ เอ่อ ลักขโมยนะคะ ใน ในสถานีรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอยู่บ้างนะคะ แต่คนส่วนมากก็จะเป็นคนประเทศนี้นะคะ ที่เจออยู่บ่อยๆนะคะ อ่า ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่โดนนะคะ โดนขโมยกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้นะ ก็ต้องระวังกันสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้แนะนำ แต่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ตามมาดูนะคะกับมาดามแจ๋วก็จะพาไปดูหลายๆมุมนะคะ เดินก็ไม่ทั่วถึงนะคะ วันนี้เพราะว่ามีเวลาไม่มากนะคะเพื่อนๆเราก็มาดูสายน้ำใสๆวิวสวยๆเลยนะคะ สำหรับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาเจนีวานะคะมาดามแจ๋วก็เอาวิวมาฝากเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ในน้ำเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นมีนกเป็ดน้ำแล้วก็มีหงส์นะคะ มี นกหลายๆหลายๆชนิดนะคะ อยู่ อยู่ในน้ำนะคะ บางคนก็เอาขนมปังที่ แห้งแล้วนะคะ มาเก็บไว้แล้วเขาก็เอามาให้สัตว์ริม ริม ริมทะเลสาบนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ เยอะแยะเลยเนาะ ค่ะ เสียดายวันนี้อากาศไม่ดีนะคะ มอง ไม่ค่อยเห็น สีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้ามีแดดนี้จะสวยมากกว่านี้เลยนะคะ ตามมาดูค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบนะคะ เพื่อนๆสวยงามนะคะ ดอกไม้ปลูกเต็มไปหมดเลย เราจะไปดูว่านักท่องเที่ยวเยอะไหมนะคะ ทุกๆปีนะคะของประเทศสวิตช่วงหน้าร้อนนะคะ ปกติเขาก็จะมีงานปาร์ตี้งาน fête นะคะ เขาเรียกว่า Fête de Genève นะคะ ส่วนมากนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามากันเยอะเลย ส่วนมากประเทศที่เข้ามาเที่ยวก็คือจะแถบในโซนประเทศอาหรับนะคะ พวกนี้เขาก็จะมีสตังค์กัน ก็จะมาพักผ่อนที่ ประเทศสวิตมางาน สมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีการก่อการร้ายเนาะ เอ่อ ก็ประเทศสวิตเขาก็จะจัดงานทุกปีนะคะ รู้สึกว่าผ่านมาประมาณเกือบจะสิบปีแล้วที่ไม่ได้จัดงานนะคะ เอ่อ สมัยก่อนเขาจะจัดทุกๆปีช่วงหน้าร้อนนะคะ ประมาณสัก เอ่อ สิบวันนะคะ สิบวันเนาะ คนประเทศทางอาหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเหมาเจ็ตนะคะ เหมาเครื่องบินเป็นลำมาเลยนะคะ มาเที่ยวกัน แล้วเราก็จะมีคนส่วนมากประเทศนี้นะคะ มากที่สุดเนาะ เราก็จะสังเกตได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ มาเที่ยว แต่นี้เขา เอ่อ หลังจากโควิดไปแล้ว แล้วก็หลังจากมีการก่อการร้ายเขาก็หยุดเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีงาน แต่ถ้าเกิดว่าช่วงสมัยก่อนนี่เขาก็จะจัดทุกปีนะคะ อ่า ปีหนึ่งก็หน้าร้อนก็สิบวันนะคะ ก็จะมีร้านต่างๆมาขายของนะคะ จะมีการจุดพลุนะคะ มีการแสดง อ่า ดนตรีนะคะ อ่า สวยงาม สวยงามค่ะ แต่นานแล้วนะคะที่เราไม่เห็นงานแบบนี้นะคะ ก็เหลือแต่ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ริมทะเลสาบนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ แต่ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ อ่า สมัยก่อนนี้ เอ่อ เมื่อสิบปีที่แล้วเนาะ ก็ยังจัดกันอยู่นะคะ เมื่อก่อนก็มาเที่ยวบ่อย มาทุกปีนะคะ อ่า แต่หลังจากนั้นก็ไม่ ไม่ ไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าเขาจะคำนึงถึงความ อ่า ปลอดภัยนะคะ ที่เจนีวาก็ยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ที่ประเทศใกล้เคียงเนาะ ตอนนั้น อ่า เมื่อ เมื่อหลายสิบปีก่อน เขาก็เลยเลิกจัดงานเลยนะคะ <coughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้เราเงียบๆเหงาๆ ไม่มีงานปาร์ตี้ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นปาร์ตี้เล็กๆ แต่ในเจนีวาก็จะไม่ทำกัน งานแฟตก็จะไม่มีแล้ว งานปาร์ตี้ใหญ่ๆก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตามมาดูนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะ แล้วก็จะพาไปดูไฮไลท์นะคะ มองเห็นไกลๆนู้นก็คือเป็นน้ำพุนะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำพุของเมืองเจนีวา ใครที่มาเจนีวาก็จะไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ริมน้ำก็จะมีดอกไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ปลูกเต็มไปหมด เขาก็จะมาตั้งเป็นกระถางกระถางไว้ประดับประดานะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ใครมาเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันตรง อ่า น้ำพุนะคะ แต่วันนี้มาดามแจ๋วคงเดินไม่ถึงฝั่งน้ำพุ เอาไว้วันหลังจะพาไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามัน อ่า ใหญ่มากนะคะ เดินไม่ทั่วถึงนะคะ อันนี้ก็จะเอาแค่คร่าวๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินอยู่ประมาณสัก สิบกว่านาทีนะคะ สิบแปดนาทีนะคะ ตามมาดูกันนะคะ จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เราจะไปดูชิงช้าสวรรค์กันนะคะ น้ำนี่ไหลเชี่ยวเลยนะคะ น้ำเยอะมากนะคะ ทั้งๆที่ปีนี้อ่ะ สวิตก็จะแห้งแล้งกว่าปกตินะคะ นี่ก็ร้อนมาเป็นเวลา นานแล้วนะคะ เป็นเวลาเดือนเดือนกว่าแล้ว อากาศไม่เคยร้อนอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ แตะ สามสิบแปด องศานะคะ คือร้อนมากๆเลยปีนี้ แล้วแถมฝนก็ไม่ตก ก็หวังว่าฝนคงจะตกมาเร็วๆนี้เนาะ อืม ร้อนมาก เนี่ยค่ะ ส่วนมากนะคะ คน ที่นี่เขาก็พอร้อนเนาะ เขาจะไปหาน้ำกัน อยู่ที่ริมทะเลก็อากาศสบายๆนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ ริมทะเลสาบนี้นะคะ ก็จะมีคนเดินพลุกพล่านนะคะ แถวริมทะเลก็จะมีร้านอาหารนะคะ ไว้ให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ หรือคนทำงานนะคะ ก็จะมากินข้าวกันนอกบ้านนะคะ ตามมานะคะ เดี๋ยวมาดามแจ๋วพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะเพื่อนๆที่ทุกๆปีหน้าร้อนนะคะก็จะมาติดตั้งนะคะ ก็ให้นักท่องเที่ยว มา ขึ้นตรงนี้นะคะ มาขึ้นชมวิวนะคะพอขึ้นไปสูงๆนะคะเราก็จะมองเห็นวิวทุกมุมของเมืองเจนีวานะคะแต่ขึ้นไปข้างบนมาดามแจ๋วเคยขึ้นไปแล้วนะคะ มันสูงมากนะคะ
มาดามแจ๋วก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวเมืองเจนีวากันนะคะ วันนี้เสียดายมากที่อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็พยายามถ่ายรูปเต็มที่ถ่ายคลิปเต็มที่มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนาฬิกานะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองเจนีวา อีกภาพหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาทุกๆท่านมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์นาฬิกาเราก็รู้ดีว่าเจนีวาหรือว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็เป็น เมืองขึ้นชื่อของนาฬิกานะคะ อย่างยี่ห้อที่ดังๆที่เรารู้จักกันดีก็คือ โรเล็กซ์นะคะ แล้วก็มี ปาเต ฟิลิปนะคะ แล้วก็มีอุ้ยพูดชื่อถูกไหมเนี่ย <laughs> ค่อยไม่ค่อย mark เท่าไหร่ ค่อยไม่ค่อยแบรนด์เนมเท่าไหร่ ก็เคยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ ก็มีโอเมก้า มี Tissot มีหลายๆยี่ห้อนะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ของ ของนาฬิกาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้ก็พามาชมกัน พามาเที่ยวเมืองเจนีวา พามาดูนะ หลายๆ หลายๆ เอ่อ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ ในเมืองนะคะ สวยงามมากนะคะ พี่ๆน้องๆ หลายๆที่เลยนะคะ มาดามแจ๋วก็ไม่ค่อย เอ่อ เอ่อ ไม่ค่อยได้เข้าในเมืองเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารถมันติดมากๆ นานๆจะเข้ามาทีหนึ่งนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาดูเมืองเจนีวา มาช้อปปิ้ง มา มา มาเที่ยว มาดูวิว มาดูบรรยากาศ มาดูนะคะ บรรยากาศรถราง รถทาม เอ่อ รถ เอ่อ ในเมืองกันนะคะ วิวสวยๆเลยนะคะ มาดูสถานที่ เอ่อ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ แหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น Globus นะคะ Globus นี่ก็เป็นห้างอีกห้างหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเจนีวานะคะ แต่รู้สึกว่าเจ้าสัวทางเมืองไทยเราจะซื้อไว้แล้วนะคะ ก็เป็น เอ่อ เอ่อ เป็น ที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เป็น เป็นถนนหนทางนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ สังเกตดูหลายๆพื้นที่นะคะ ก็เราก็จะตึกนะคะ จะไม่มีตึกสูงเลยนะคะ เขาจะ เขาจะบังคับนะคะ ไม่มีตึกสูงนะคะ สวยๆเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ รถที่ใช้สัญจรนะคะ ในเมืองก็จะเป็นรถรางนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆดูกันนะคะ ตามมาเที่ยวนะคะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ อันนี้สายที่ไขว้ไปไขว้มาก็คือเป็นสายรถทามรถลัง รถอะไรรถรางเขาเรียกนะคะ แถวนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าแถว เอ่อ แบงค์นะคะ โซนแบงค์นะคะ เพราะว่า เอ่อ สวิตก็รู้อยู่ว่าเป็นเมืองธนาคารของโลกนะคะ ใครมีเงินเยอะๆ เจ้าสัวทั้งหลายก็ส่งเงินมาเก็บไว้ที่สวิตนี่แหละค่ะ พี่ๆน้องๆ เห็นกันนะคะ ตึกรามสวยๆ เยอะแยะเลยนะคะ พามาดูกันนะคะวันนี้ สำหรับวันนี้วันมาดามแจ๋วก็ฝากคลิปไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆด้วย ถ้าชอบคลิปก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาคลิปยาวๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวังว่าคงไม่เบื่อกันเนาะ มาชมสถานที่สวยๆกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากติดตามผลงานของมาดามแจ๋วด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ติดตามให้กำลังใจมาดามแจ๋วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ